มีสิ่งเรียกว่า Guerilla Test ด้วยเนาะ
ได้ค่ะ ได้
มันคืออะไรครับ Guerilla Test?
Guerilla Guerilla Test เนาะ ตามชื่อ ตามชื่อเราเลยที่วันนี้บอกว่า Quick and Dirty แสดงว่ามันก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เราทำ research ได้ไปคุยกับ user แบบเร็ว ๆ ได้เหมือนกัน เพราะว่า Guerilla Test เหมือนจริง
อะฮะ
ๆ แปลตามตรงคือบอกว่าการ test แบบกองโจรเนาะ กองโจรคือแบบเฮ้ย
อะฮะๆ
เราอาจจะไม่ได้แบบเซตเป็น lab อะไรที่มันสวยงาม อย่างเงี้ย อย่างถ้าเกิดเป็นในรูปนี้คือเขา ที่พี่พีทเล่าให้ฟังเนาะว่า เฮ้ย เขาเนี่ยในต่างประเทศอะเหมือนกับตั้งโต๊ะในร้านกาแฟ แล้วก็ติดป้ายไว้ว่า เฮ้ย ผมแบบ สนใจ ใครสนใจอยาก test เดี๋ยวเลี้ยงกาแฟ อะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็จะได้ขอ feedback จาก
อา ๆ
user ได้เร็ว ๆ อะไรเงี้ย
ซึ่งก็เตรียมแค่ของเล็ก
แต่ว่าใน
ๆ น้อย ๆ ไม่ต้องเยอะมาก อาจจะ concept test เมื่อกี้ก็ได้ใช่ไหม เอาไปตั้ง อะไรเงี้ย แล้วก็หา user จากการที่คนที่เดินแล้วเข้าร้านกาแฟ แล้วก็เหมือนกับว่า
ใช่ค่ะ
ก็รบกวนเวลานิดหนึ่งครับ อะไรเงี้ย แล้วลองมา test มาดูตรงนี้หน่อย ขอถามคำถามไม่กี่อัน หรือให้ลองใช้งาน product เป็น usability test ก็ได้ อะไรเงี้ยนะ อืม
ใช่ๆ
วิธี test แบบบ้าน ๆ เร็ว ๆ อะไรเงี้ยนะ เหมือนคุณยศมีรูปที่อยากแชร์ด้วยไหม
ใช่
อยากแชร์ไหมครับคุณยศ เอ๊ะ คุณยศรูป
อ๋อ ได้ครับ พอดีตอนนี้ออฟฟิศไฟดับ
ไฟดับ
โทษทีครับ
อ๋อ <laughs> ก็โอเคอยู่ใช่ไหมครับคุณยศ
<chuckles> มืดเลย <chuckles> โอเคอยู่
<chuckles>
โทษทีมืดนิดหนึ่ง จริง ๆ รูปอาจจะไม่อยู่สไลด์ต่อไปเลยครับ
เออ
คืออย่าง Guerilla Test เนาะ ก็คืออย่าง เนี่ย อย่างทีมผมตอนนี้ก็คือมีการทำ Guerilla Test แทบทุกวันเลยครับ ก็เนี่ยบางทีก็ลงไปขอสัมภาษณ์กับ
อา
อ่า ทางคน อ่า อาจจะเป็นเหมือนแม่ค้าขายของอยู่เนาะ สมมุติเขา ถ้าเขาเป็นกลุ่มที่แบบเป็น potential user ของเรานะ เราจะไปขอคุยกับแม่ค้าขายของ หรือพี่แม่บ้าน อะไรอย่างเงี้ยครับพี่พีท
อืม ๆ
อืม
มันก็ คือแต่ แต่สังเกตอย่างหนึ่งนะ Guerilla Testing เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่แบบ มันจะ ถ้า product เราเป็น product ที่ค่อนข้างแบบ เอ่อ ฐาน ฐานลูกค้า ฐาน user กว้างอะ มันจะทำ Guerilla Test ได้ได้สบาย
อา
เออ
ใช่ๆ
เช่นแบบ อ่าถ้าแอปธนาคารทั่วไป แอปแบบแอปช็อปปิง อะไรเงี้ย คนที่เราไปคุยกับต้องเป็นคนที่มีโอกาสมาใช้งาน product เราใช่ไหม เออ คือแบบ ถึง ถึง ถึงเราจะเป็นแอปธนาคารทั่วไป แต่เราก็ไม่ควรไปคุยกับคนที่แบบ เอ่อ ไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนค่ะ อะไรเงี้ย มันก็อาจจะแบบ <chuckles> ไม่ค่อยได้เท่าไร อะไรเงี้ยนะ เออ ๆ ก็หลัก ๆ คือวิธีการคือง่าย ๆบ้าน ๆไปเดินหาคนไปคุย
แล้วแบบที่ล่างบ้างอะพี่พีท
อืม ย ยังไงนะครับ?
แล้วแบบไหนแบบที่ไม่เหมาะกับ Guerilla Testing บ้างอะครับ
ก็หลัก ๆ ถ้าเป็น product ที่มัน specialize พอสมควรเนาะ เช่น แบบมีความแบบเฉพาะทาง หรือว่าไม่ใช่ทุกคนใช้ เช่น ระบบภายในที่พนักงานทีมเซลส์ใช้เท่านั้น อย่างเงี้ย แบบ อ่า นึกถึงสมมุติว่าเรา เราดิไซน์ระบบใหม่ของเครื่องคิดเงินของพนักงานเซเว่น อย่างเงี้ย เราก็คงไม่ไป <chuckles> ไปเดินให้จับใครก็ได้ริมถนน หรือในร้านกาแฟมาลอง test ระบบคิดเงินอะเนาะ เพราะว่าเขาไม่มีโอกาส เขาไม่รู้ว่าระบบคิดเงินมันทำงานยังไง อะไรเงี้ยเนาะ หรือแบบระบบธนาคาร แต่เป็นระบบธนาคารแบบซื้อกอง ซื้อทอง ซื้อกองทุนพิเศษเพื่อเก็งกำไร อะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นระบบที่มันเฉพาะทางที่ไม่ใช่ว่าทุกคนใคร ๆ ก็ได้จับมาแล้วเขาจะมีโอกาสเป็น target อะเนาะ อืม แต่คิดว่าคนที่อยู่ เอ่อ
เหมือน
ผู้ฟังส่วนมากก็น่าจะมีโอกาสที่จะทำงาน product ที่ทั่ว ๆ ไป เพราะมันคือ product ที่ฐานลูกค้ากว้างเนาะ น่าจะมีโอกาสทำตรงนั้นอยู่ ก็ลอง consider การทำ Guerilla Test แบบง่าย ๆ ก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจดีนะครับ สามารถทำ user research ได้เร็ว ๆ ง่าย ๆ quick and dirty นะ อืม
มีข้อ คิดว่ามีข้อควรระวังนิดหนึ่งอะ สำหรับการทำ Guerilla Test เพราะว่าอาจจะเหมาะกับ
อือ ๆ
Test Flow หรืออะไรที่ หรือว่า Concept Test ที่ใช้เวลาไม่มาก อาจจะแบบกวนแค่
เวลาอา
ห้าถึงสิบ นาที อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีของให้เล็กน้อย
อา ๆๆ
แต่ถ้าเกิดว่าเราไป test แบบ โอ้โฮ มีแบบ task ที่จะ test เยอะมากเลยแบบเป็น สิบ สิบเรื่อง
เออ
อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ไหว <chuckles> เขาก็บอก
เออ ๆ ใช้เวลา
ไปแล้วนะ <chuckles>
สี่สิบ นาที จริง มันควรจะใช้เวลาสักประมาณ สิบนาทีจบได้เนาะ
อืม
สิบถึงสิบห้านาทีอะ
ใช่ๆ
อืม
ไม่ใช่แบบ สี่สิบ แบบ ห้าสิบ นาที ต้องขอ ขออนุญาต ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนี่คือ ห้าสิบ นาทียังไม่จบ
<chuckles>
เงี้ย เดี๋ยวซื้อกาแฟให้แก้วหนึ่ง
ครับ
หกสิบ บาท อย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบ
อืม
เออ ต้อง ต้องกลับไปทำงานแล้วนะคะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค
ใช่
งั้น
ขอ
อาจจะโดน
ขออนุญาตไปต่อ
เสริมอีกนิดหนึ่งได้ไหมครับ
เปลี่ยนกับ
อา ได้ ๆ ๆ ครับ
อ๋อ ตอนไปทำ Guerilla Test ก็คืออยากให้เวลา สมมุติเราต้องไปทำ Guerilla Test นะ คืออยากให้หาคนที่แบบอาจจะนั่งอยู่เนาะ ไม่ใช่แบบยืนกำลังเหมือนทำกิจกรรมอะไรอยู่ อาจจะหาคนที่แบบนั่งนิ่ง ๆ อยู่ในร้านอาหาร กำลังนั่ง เพิ่งกินข้าวเสร็จแบบเนี้ย ผมว่ามันมีโอกาสที่แบบที่เขาจะ response ในการทำ Guerilla Test มากกว่าแบบ
มันจะมีความ คือเราต้องเข้าไปขอเขารบกวนเขาเนาะ ใช่เปล่า
ใช่ๆ
พอเข้าไปรบกวนเขาเนี่ย
ๆ
มันก็จะมีความแบบเคอะเขินในการแบบต้องรักษามารยาทในการ
ใช่
approach เขานิดหนึ่งอะ เพราะเขามีโอกาสที่เขาจะกลัวเหมือนกันเนาะ
ครับ ใช่ๆ
อืม ๆ ๆ
ครับใช่
เพราะ เพราะแบบเนี้ยมันก็เลยเหมือนกับว่าทางฝั่งฝรั่งอะ เขาก็เลยจะมี approach ประมาณนี้ว่า สมมุติแบบไปขอร้านกาแฟ เช่น ร้านกาแฟแถวใต้ตึกออฟฟิศแถวนี้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วขอแบบไปดีลกับร้านเขาให้เรียบร้อย
อืม
ขออนุญาตใช้ที่ อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะซื้อกาแฟบอกเขาให้เรียบร้อยว่าเราทำอะไรเนาะ
อืม
เรา แล้วการมีป้ายตั้งอะมันน่ากลัวน้อยกว่าการที่แบบเราเดินเข้าไป
ครับ
ค ไป ไป approach คนแบบสด
อืม
ๆ อะ หนึ่งอยู่เหมือนกันเนาะ เพราะเวลา approach คนเรายุคนี้จะรีบแบบไม่ทันทีโดยที่ไม่รู้ ว่า ทำอะไร อะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ๆ
ใช่ๆ
ครับ
อืม
โอเค
เฮ้ย แต่จำได้ว่าตอนนั้นพี่ยศเคยเล่าว่า ตอนที่เราลงไปทำ Guerrilla บางทีคนที่เข้าหาลูกค้า ลูกค้าก็มีผลเหมือนกันเนาะ ใช่ไหม ที่บอกว่า
เออใช่ๆ
<chuckles> ต้องชวนน้องไปด้วย
คือตอนนั้น ต้อง ตอนนั้นต้อง ตอนนั้นผมไปทำ Guerilla Test เนาะ ก็คือไปยืนกับน้องผู้ชาย UX Research อีกคนนี่แหละ ไปเหมือนขอสัมภาษณ์ ทีเนี้ยคนก็ไม่ค่อยเหมือนให้การ response เท่าไรเนาะ ก็เลยแบบไป ขอร้องให้น้อง พี โอ น้องผู้หญิงน่ารัก ๆ มาช่วย <chuckles> Recruit คนให้หน่อย <chuckles>
อันนี้เราจะถือว่าผิดเอ่อ
ก็จะเข้าหาง่ายกว่า
เราถือว่ามันผิดเรื่อง woke อะไรงี้ไหมครับ? <chuckles>
<chuckles>
มีความไม่เท่าเทียมทางเพศ อย่างงี้หรือเปล่าครับ? <chuckles>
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 เออ แต่ว่าก็
แบบ
ก็อาจจะต้อง
เทคนิคเล็กๆน้อย
รวมไปถึงการ
ๆ
เอ่อ เพราะว่า เพราะว่าหน้าตาหรือว่าบุคลิกภาพในการทำ มันก็จำเป็นต้องทำให้มันดูน่า ลดความน่ากลัว และความแบบเหมือนโจรอะลงไปนิดหนึ่งอะเนาะ
อืม
เออ รวมถึงการแต่งตัว การอะไรด้วยแหละ ไม่ใช่แค่หน้าตาของน้องอะไรเนาะ เออ
ครับ
บางทีแบบแต่งตัวดูแบบ อะไรวะเนี่ย หรือบางทีแต่งตัวสุภาพจัดเนาะ ใส่สูทเข้าไปหาคน คนก็กลัวได้เหมือนกันเนาะ
อืม
เออมันก็อาจจะต้องคำ
ครับๆ
คำนึงในเรื่องพวกนี้อยู่เหมือนกัน อืม